คุณหมอผ่าตัดครั้งใหญ่ แก้ปัญหาฟันไม่สบกันและขากรรไกรล่างค่ะ ก่อนผ่าตัดขอชั่งน้ำหนักไว้ซะหน่อย ก่อนที่จะไม่ได้เคี้ยวอาหารไปหนึ่งเดือนขอจัดโรตีมื้อสุดท้าย หลังจากนั้นก็โดนสั่งห้ามให้งดน้ำงดอาหาร แปด ชั่วโมงก่อนผ่าตัด เราจะใช้เวลาอยู่โรงพยาบาลทั้งหมด ห้า วัน สี่ คืน สีหน้าควรจะขึ้นเขียง ตาละห้อยไม่ไหวค่ะ ให้น้ำเกลือระหว่างรอผ่าตัด ส่วนญาติก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ของใช้จำเป็นมาเอง และที่โรงพยาบาลก็จะมีถุง gift set ให้แบบนี้ค่ะ ก่อนผ่าตัดก็แอบถามว่ากลัวไหม คุณหมอก็แอบกังวลค่ะ เพราะว่าต้องดมยาสลบด้วย สี่โมงเขาก็พาไปห้องผ่าตัดแล้วค่ะ ทางเราก็นั่งรออยู่ในห้องผ่านไปประมาณ ห้า ชั่วโมง สามทุ่มกว่าค่ะ ก็ออกมาจากห้องผ่าตัด สภาพก็สลบสลายแบบนี้ค่ะ แต่ยังรู้สึกตัวอยู่ และอาหารมื้อแรกจะเป็นอาหารน้ำทั้งหมดเลย ต้องเขียนในการสื่อสารกัน เพราะหลังจากทำเนี่ยงดพูด งดอ้าปาก และจะมีการมัดฟัน หนึ่ง อาทิตย์เต็มๆ เพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวของกระดูกขากรรไกร ดังนั้น หนึ่ง อาทิตย์แรกจะทานได้แต่อาหารเหลวผ่านไซลิงแบบนี้ และต้องใช้แปรงสีฟัน